โอ้วางขวาลูกนี้ไม่ดีครับเอาจับยาวครับ ของสวยครับยังโอมหลบสวยครับเอาแล้วโล่งเลยกับตันหวังเรียบร้อยครับโอ้ยเอาครับตีลังกาหากล้องแล้วก็ปล่อยแสงแล้วครับ โอ้โห แสบจริงๆครับสมหวังครับ ของสวยครับยังโอมหลบสวยครับเอาแล้วโล่งเลยกับตันหวังเรียบร้อยครับโอ้ยเอาครับตีลังกาหากล้องแล้วก็ปล่อยแสงแล้วครับโอ้โห แสบจริงๆครับสมหวังครับ ฉลามมันหิวเลือดแหละฮะ2-1ครับมนตการ FC ขึ้นนำครับตีครับน้องเลโตครับ โอ้โหเซตอย่างนี้เวลามันเดินครับ เอาครับไอ้ชันท้ายจะแหวกเองครับปั๊มที่บอลครับไม่ฟาว ไปครับไอซี่หลุดเลยครับกัปตันหวังตั้งแล้วสวน เอาครับไอ้ชันท้ายจะแหวกเองครับปั๊มที่บอลครับไม่ฟาว ไปครับไอซี่หลุดเลยครับกัปตันหวังตั้งแล้วสวน <laughs> ยังไม่เป็นประตู เร็วๆๆๆๆน้องเลโตหูไม่มีขึ้นครับ น้องเลโตแล้วก็ โอ้ยหมดเวลาครับ เป็นทางด้านมนทการแล้วครับ